ลูกค้าก็เลือกเมนูที่ต้องการ
เดี๋ยว จะลองหน่อยประสบการณ์ใหม่ชงกาแฟด้วยหุ่นยนต์
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ
ค่ะเลือกเมนูได้เลยค่ะตามขั้นตอนเลยอ่าฮะ
แตะที่หน้าจอเลือกร้อนหรือเย็นเอาเย็นก่อน
ค่ะ อันนี้ค่ะตอนนี้เป็นหน้าเมนูเย็นอยู่
เย็น เย็นเย็นแล้วก็เลือก
เอาเป็นลาเต้นี่แหละ
ไออเมริกาโน่เหรอ
เอาลาเต้นี่เหรอคะ
ลาเต้เหรอ
ลาเต้แหละ
เลือกไปเอาลาเต้เหรอหนูชอบจะกินลาเต้ใช่ไหม
เอาลาเต้มันจะมีฟองนม
นี่ไหมเอานี่
ลาเต้ไม่มีฟองนมคาปูชิโน่จะมีฟองนม
ใช่ใช่
เอาเลย นี่คือแตะหน้าจอเลือกเมนูร้อนหรือเย็นเลือกเมล็ดกาแฟ
เลือกเมนูค่ะ เลือก ค่ะเนี่ยค่ะเลือก
เลือกรสชาติที่ไซอ๋อไซรัป
แล้วใช้ไซรัป
อ๋องั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำตามนี้ไปเลยดีกว่าเนาะ
กาแฟ espresso
อันนี้ก็เลือก
เพิ่งเอาอะไร
เอานี่แหละ
คาปู
คาปูชิโน่
เอาคาปูชิโน่เหรอ
คนเลยค่ะ
ตามไปปึ๊บเลือก
จะได้ดู
ขั้นตอนที่3เลือกเม็ดกาแฟ
เลือกเม็ดกาแฟ
คั่วเข้มคั่วปานกลาง
เพิ่งเอาอะไรเอาเข้มเหรอ
แตะที่รูปภาพได้เลย
เลือก gear up อันนี้อะไร sweet soft sport
สวิสปอร์ตใช่
เลือก gear up
โอเค ตึ๊ก
จึ๊บ
เลือกรสชาติไซรัปค่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนครับอันนี้เขาก็ดิ้นอยู่อย่างนี้ตลอดเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเคยเจอแต่ในพวกศูนย์แสดงสินค้า
อันนี้เป็นหน้าไซรัปนะคะสีฟ้าอยู่คำว่าดั้งเดิมก็คือจะไม่มีความหวานเลยในกาแฟมีแค่นมกับกาแฟ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าลูกค้าเลือกน้ำเชื่อมลูกค้าลองกดดูก็ได้ค่ะ
น้ำเชื่อมเอาลองเครื่องน้ำเชื่อม
มีให้เลือกหวานน้อยหวานปกติ
หวานน้อยหวานน้อยหวานน้อย
ค่ะกดหวานน้อยเลยถ้าแก้วเดียวลูกค้าก็กดจ่ายเงินแต่ถ้าลูกค้าซื้อเพิ่มอีกแก้วหนึ่งกดก็ซื้อเพิ่มค่ะ
อ๋อ ครับ แก้วเดียวพอก่อนครับ
ค่ะงั้นก็จ่ายเงิน
จ่ายเงินจ่ายเงินยังไงเอ่ย
หน้านี้จะเป็นตัวบอกว่าลูกค้าสั่งคาปูชิโน่นะ
ครับ
จำนวน80 บาท1แก้วนะคะ
ครับครับ
ถ้าลูกค้าไม่รับกดกากบาททิ้ง
ครับรับไปชำระเงินชำระเงิน
รับก็ชำระเงิน ยืนยันการชำระค่ะ
โอ้ตัวเล็กมากเลยยืนยันการชำระ คนแก่ซื้อไม่ได้เลยครับเนี่ย
ยืนยัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมกด
นี่ค่ะยืนยัน
มันไม่โฟกัสยืนยันการชำระ
ค่ะเดี๋ยวจะ QR code ขึ้นมาค่ะ
QR code แล้วเอาโทรศัพท์มาสแกนหนูเตรียมสแกนดิโอ้
เข้าแอปธนาคารค่ะ
ดูดิมัน
แล้วก็สแกน
มาใช้ไอ้นี่ตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวสแกนเดินมา
เครื่องตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเราสามารถทิ้งเครื่องไว้ได้
สแกน
ยังไม่ได้กดเข้าเลย กดไงล่ะแป๊บนึง
ดูแล้วไม่นี่ไงครับขยับหน่อย ไม่ขยับเลย
ค่ะ
ราคาก็ไม่ได้แพงเดี๋ยวขอดูสแกนก่อน
เห็นคำว่าสแกนค่ะ
สแกน เสียงอาจจะอู้อี้หน่อยเดี๋ยวไปพากซ้ำเอาแล้วกัน
เป็นอย่างนี้นะ
สแกนแล้ว80 บาท
ค่ะลูกค้าก็แค่ดูว่าจำนวนเงินตรงไหมแล้วก็ยืนยันไปค่ะ
ตรงค่ะ
นี่เป็นของพร้อมเพย์ไหนดูดิ
ก็ยืนยัน
โอเค เรียบร้อยพอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บมีใบเสร็จออกมาไหมเอ่ย
พอชำระ เดี๋ยวสักครู่ค่ะถ้าเรียบร้อยแล้วเขาจะมีใบเสร็จออกมา
นี่เสร็จแล้ว
นี่ค่ะ
มีใบเสร็จออกมาแล้วครับเสียงไม่ดัง เลย
QR code ตัวนี้ใช้สำหรับสแกนรับสินค้าเมื่อสินค้าส่งเสร็จแล้วนะคะ
ครับอ๋อ
ลูกค้าสามารถดูคิวได้จากจอทีวีด้านบนนะคะ
มีคิววันนี้ไม่มีคิวเลย
แสดงคิวถ้าเกิดหลายๆแก้วก็แสดง
อ๋อ อันนี้คิวเราก็1097เอาเพิ่งจิ้มที่จอไหนมันไม่โฟกัส
บอกมาถึงติดตุกกระดูก
เพิ่งจิ้มที่จอหน่อยมันไม่โฟกัส อันนั้นก็คิว1097
แต่ถ้ามีคิวเดียวเราก็ไม่ต้องดูก็ได้
ไม่มีคน
แต่ว่าทีนี้เราต้องแสดงเกิดมีหลายๆคิวมา
นี่ก็ รอทำ เดี๋ยวเราจะต้องเอาอันนี้ครับมารับ สแกนตรงไหนมาแล้ว
มีตัวเดียวตอนนี้เราเพิ่งเปิดเมื่อตอนเดือนมีนา ประมาณ5 เดือนได้
รอดู
ทีนี้บริษัทนี้เขาเปิดมานานแล้วแต่เขาเพิ่งมาสับด้ามกาแฟเขาเปิดมา10 ปีแล้วบริษัทเดิมเดิมค่ะ
เห็นแต่ที่แถวสลุกแซงสินค้าอะไรเงี้ยครับที่เขาไปโชว์
ใช่ใช่ใช่เขาจะแสดงเขาแสดงมาเมื่อปีที่แล้วก่อนโควิดหน่อยนึง แต่คือเพิ่งมารวม
แล้วเดี๋ยวดูกันนะครับว่าอันเนี้ยรับยังไงต้องเอาเนี้ยสแกนรับ
เดี๋ยวต้องสแกนรับ
ไม่โฟกัสเลยอ้าวไปทำไมนิ่งอะครับ
ใช่ค่ะวิธีรับสินค้านะคะ
ทำไมเขานิ่งอะครับเขารออยู่เหรอ
มันเป็นเครื่องบดกาแฟสดนะคะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆบดลงมา
อ๋อ เสียงอู้อี้หน่อยนะใส่แมสอยู่
เห็นไหมคะมันเป็นเม็ดกาแฟสดด้านบน
อ๋อ
เป็นกล่องสี่เหลี่ยมใสๆ
ที่ช้าเพราะว่าเขามัวแต่คั่วอยู่
เมื่อแต่บดอยู่
ไม่ <laughs> ได้บอกอยู่
บดลงมาบดลงมา ใช่ค่ะมันเป็นเม็ดกาแฟสด
อ๋อ
เห็นไหมมันเป็นมันไม่ได้เป็นกาแฟสำเร็จรูป
อ้าวดูแล้ว ตอนนี้รสชาติมันก็จะได้เท่ากันตลอดเนาะ
เท่ากันเพราะว่าเครื่องมันเทค
นี่แต่มีคนแอบดูเราด้วยครับนี่มีคนแอบดูเราด้วย แล้วเดี๋ยวดูตอนสแกนรับนะไม่รู้ตรงนี้แหละว่ามันสแกนรับยังไงไม่เคยทำ เพราะปกติไปที่เขาแสดงเราก็รับเขามาเลยใช่ไหมครับ เราไม่ได้กดรับอ่ะ
ก็เหมือนสแกนจ่ายแค่หัน QR code เข้าหน้าจอ
ก็คือใครจะมารับไม่ได้นะครับเราจะต้องเอาตัวนี้มาสแกนรับ
นู่นสแกนนู่น
ไหนสแกนตรงไหน
อันนี้เข้าหน้า
อ๋อ แล้วเดี๋ยวเราจะมารับของเราอันนี้เป็นคิวเรานะครับดูคิวเราเนาะอันนี้คิวเรา
สแกนนะ
แล้วนี้อันนี้
รับได้เลยค่ะรับได้เลย
สแกน
เอาสแกน
เขามีคิวเดียวถ้าเขาวางมารับได้เลย ลองถอยหลังดูนิดนะคะให้กล้องจับ QR code ได้บางทีเขาจับให้ชัด
โอเคได้แล้ว
มาสะท้อนหน่อย
ค่ะถ้าได้แล้วต้องขึ้นตัวหนังสือถ้าสมมติสแกนไปแล้วตึ๊กแต่ไม่ขึ้นต้องสแกนใหม่
สแกนแล้ว
อันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วค่ะ
มันในเนื้อ
แต่ถ้าสมมติว่าไม่ขึ้นนะคะต้องสแกนใหม่
ชึบเสร็จแล้วจะรับตรงไหนเอ่ย
เดี๋ยวเขาลงมาเป็นลิฟต์ค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วไปตรงไหนต่อครับลุ้นหน่อยดิ
ดูกินนะชอบเลย
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยอย่าทำหกนะเดี๋ยวหักกันเดือน อ้าวลงมาเลยครับเสียงอู้อี้หน่อยครับใส่แมสอ้าวหนูมาหยิบเร็ว
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ฝาอยู่ซ้ายมือนี่นะคะ คนก่อนทานนะคะเพราะว่าไซรัปหวานจะตกด้านก้นแก้วถ้าความหวานไม่ได้มีไซรัปเพิ่ม
ขอบคุณมาก อ๋อ ต้องคนก่อนนะเพราะไซรัปอยู่ก้นแก้ว อ๋อขอบคุณมากๆครับมีคลิปไปลง YouTube แล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
มีอ๋อตอนแรกยังนึกอยู่ว่าเขาจะปิดฝาให้ด้วย
ไม่เพราะว่าเกิดความหวานไม่ได้เรามีไซรัปให้เติม
อ๋อสาเหตุที่ต้องมาใส่เองเพราะว่ามีไซรัปให้เติมด้วย อันนี้ไซรัปนะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์เช็ดมือ
แอลกอฮอล์อยู่
อ๋อโอเคโอเค หนูใส่ไซรัปหน่อย
พอแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเจอใหม่ค่ะ
ครับอันนี้ชื่ออะไรนะ โลโบต้าคาเฟ่
คนก่อนทานนะคะ
โลโบต้าคาเฟ่บ๊ายบาย
ที่นี่ที่แรกที่เดียวค่ะตอนนี้
อย่าอู้งานนะสวัสดีครับ